ฉันบอกตลก คนเขามาดูแต่เขามาดูโฟร์โมสเขาไม่ได้มาดูฉันคนเดียวตลกเขาตามใจเราจนเขารู้สึกว่าแบบอ่ะอินนี่เรื่องเยอะนักนะฉันลงทุนกับการทำคอนเทนต์เยอะขึ้น 30,000 กว่าบาท 40,000 บาทนะ แค่จะคุยกับเขาถ้าเกิดเขาหล่อก็ไม่ได้เลยหรอคะ จะมีคนดีๆเข้ามาปี 68 นะ <laughs> มึงกูต้องรออีกเหรอ ไม่ต้องด่ากูเยอะเก็บไว้ในใจบ้างก็ได้ นี่กูก็แยกแยะออกว่าอะไรจริงอะไรปลอม สวัสดีค่ะโชเนตวันนี้นะคะโฟจะมารีวิวชีวิตตัวเองปี 2023 ที่ผ่านมานะ แต่ว่าอันนี้ขออนุญาตพูดไปแต่งหน้าไปเอาเหมือนเก่งไหมคือทำตัวเหมือนเป็นแบบมึง beauty blogger อะไรเงี้ย เพื่อเป็นการแบบดูเพลินๆเนาะพูดคุยไปแล้วก็แบบดูฉันแต่งหน้าไปพลางๆอะไรอย่างนี้ จะบอกว่าอันนี้หน้าสดอ่ะสรุป กูรีวิวชีวิต 2023 หรือว่ากูมาเป็น beauty blogger วะเอาเป็นว่า 2023 ที่ผ่านมา หลายคนคงจะที่ติดตามใน Instagram ก็คงจะเห็นแล้วนะคะว่าชีวิตฉันเป็นยังไง มันไม่มีอะไรนอกจาก เที่ยวค่ะ อุ๊ย พอฉันแปะนี่ฉันจะพูดได้ไหมเนี่ย อันนี้ ฝากอันนี้ได้ไหม ฝากถึงบริษัทที่ทำแผ่น sheet mask แบบเนี้ย ประเด็นคืออะไรรู้ปะคือถ้าคนหน้าผากสูงอ่ะ มันไม่ถึงอ่ะมึง บนสุดหน้าผากอ่ะ get ป่ะแต่เยตรงเนี้ยเหลือเยอะมากเพราะคางสั้นมากเนี่ยจะเหลือเยอะมาก แต่หน้าผากไม่เคยไปถึงนะ คือถ้าเกิดขึ้นไปถึงคือแปลว่าทุกอย่างมันจะถูกล่นขึ้นไปหมดอ่ะ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเริ่มเลยแล้วกันนะคะ เริ่มตั้งแต่ต้นปีเลย ถ้าเกิดใครเห็น Instagram โฟหรือความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆ นานา ก็จะเป็นในส่วนของการเที่ยวแล้วก็การทำคอนเทนต์ใน YouTube ซะส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งต้นปีแรกอะไม่มีอะไรตื่นเต้น ไม่มีอะไรหวือหวา ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่มาก นอกจากแบบฉันลงทุนกับการทำคอนเทนต์เยอะขึ้น จะบอกว่าการทำคอนเทนต์ของโฟแต่ละทีอะที่แบบเห็นตรุษจีน บาร์บี้ วาเลนไทน์เอยอะไรเอยเทศกาลวันกงวันเกิดอะค่าใช้จ่ายรวมๆต่อหนึ่งคอนเทนต์โฟอะก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าบาท 40,000 บาทนะ ทุกครั้งที่ทำจะมีค่าแต่งหน้า ค่าทำผม ถ้าเกิดเสื้อผ้าต้องสั่งตัดใหม่ ก็ต้องสั่งตัดเสื้อผ้าใหม่ ก็จะมีค่าเสื้อผ้า ค่าสั่งตัด ค่าสไตลิสต์ค่าตากล้อง ถ้าเกิดบางที่ไปสตูดิโอหรือว่าสถานที่ที่ขอยืมสถานที่เขาไม่ได้จะต้องจ่ายตังค์ก็จะต้องจ่ายตังค์ก็ประมาณนี้จะตก 3-4 หมื่นบาท ทุกคอนเทนต์นะคะ เพราะฉะนั้นที่พูดก็คือกดไลค์หน่อย กดแชร์ให้หน่อย ฝากแค่นั้นแหละ แล้วก็จุดที่เริ่มจะมา peak ๆก็จะเป็นครึ่งปีหลัง เพราะครึ่งปีแรกจะเที่ยวอย่างเดียว ขอบคุณโยชิ ที่ทำให้ฉันมีเพื่อนเที่ยว คือปกติจะบอกว่าเป็นคนที่ คืออยากไปสถานที่อะไรก็ได้ที่แบบได้แต่งตัวสวยๆ ได้มีอาหารน่ารักน่ารัก มีบรรยากาศดีๆ คือชอบ feel อะไรประมาณนี้มาก ชีวิตตัวเองก็เลยพาไปเจอแต่แบบอะไรแบบนั้น ก็คือโชคดีที่เจอโยชิ แล้วก็นางก็เป็นประเภทคนชอบแบบเดินทางไปกินไปถ่ายรูปไปช้อปปิ้งแต่ช้อปปิ้งไม่ได้ทำนะ แบบว่าไปซื้อนู่นซื้อนี่กระจุกกระจิกไปกินกันเลยอย่างเงี้ย ปีที่ผ่านมา ญี่ปุ่น2รอบไหม2รอบหรือ3รอบฉันจำไม่ได้ ไปภูเก็ต ไปหัวหิน ไปพัทยา ไปเชียงใหม่ เชียงใหม่2รอบด้วยมั้ง คือแต่ว่าจะเป็นคนที่แบบเหมือนไปอะไรก็ไปที่เราชอบอยู่แล้วจะไปเดิมๆซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พอครึ่งปีหลังก็เริ่มจะมีอะไรตื่นเต้นนิดนึงก็คือการที่ดิฉันได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ที่ Impact เริ่มจากคอนเสิร์ต D2B ก่อน คอนเสิร์ต D2B คือเป็นจุดที่ปลดล็อกตัวเองในเรื่องของการร้องเพลงมากๆ คือเป็นคนคิดมาตลอดว่าตัวเองร้องเพลง ไม่เพราะ ต้องแยกกันก่อน คนร้องเพลงได้กับคนร้องเพลงเพราะ อย่างโฟอะโฟร้องเพลงได้ แต่ร้องเพราะไหมร้องไม่เพราะ ก็เลยไม่มั่นใจในตัวเองที่จะร้องเพลงคนเดียว แต่ว่าพอทางค่ายติดต่อมาว่าแบบวางไว้เป็นโฟเหมาะสมที่จะขึ้นคอนเสิร์ต D2B มาว่าเคยร่วมงานกับพี่ๆเขานู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น ฉันไม่ได้ตอบตกลงทันทีหรืออะไรนะ ฉันก็บอกว่าเฮ้ยใจคืออยากนะ แต่ใจก็คือแบบจะทำได้ไหมวะ จะลองได้หรือเปล่า คนจะชอบไหม คือคิดเยอะนะ ไม่ได้ว่าไม่คิด แล้วก็กลับมานั่งคิด แล้วก็คุยกับผู้จัดการว่าแบบมันยังไงดีอะกังวลจังอะไรอย่างเงี้ย พอเรานั่งคิดจนตกผลึกได้ก็คือ ช่างแม่ง ไปก่อน ไปก่อน ไปซ้อมเอาเยอะๆ ทั้งซ้อมร้องซ้อมเต้นก็ไปซ้อมเอาเยอะๆแล้วกัน เราก็เลยตัดสินใจว่าโอเครับ พอรับเสร็จปุ๊บ พอได้ไปซ้อมร้อง มีทั้งซ้อมร้องคนเดียว ซ้อมร้องกับพวกพี่ๆเขาเนาะ เราก็รู้สึกว่าแบบจริง ๆ ก็เป็นคนที่คุ้นเคย เคยเจอหน้า เคยร่วมงานกันอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้สบายใจมากขึ้น ไม่รู้สึกกังวลอะไรมาก เพราะว่าเหมือนเขาก็บอกว่าโฟร้องได้ไหมตรงนี้ตรงนี้บอกได้ค่ะ ลองดูลองดูก็ลองซ้อมดูก็ซ้อมให้ฟังว่าพี่ว่าไหวไหม ถ้าเกิดพวกพี่ว่าไหวก็ไหว อะไรอย่างนี้ก็คือตามที่เขาบอกเลยอะไรอย่างเงี้ย สรุปมันก็โอเค ถ้าเกิดใครได้เห็นก็เมนบอกกันได้นะ ว่าแบบตรงนี้ดียังไงไม่ดียังไง แต่อีที่ไม่ดีอ่ะก็บอกนิดหน่อยพอนะมึงไม่ต้องด่ากูเยอะเก็บไว้ในใจบ้างก็ได้ อาจจะแบบติได้ติได้แต่เอานิดหน่อยพอ แล้วก็ชมเอาพอประมาณไม่ต้องชมจนแบบเวอร์จนกูลอยไปไหนตอนไหน อันนี้กูก็แยกแยะออกว่าอะไรจริงอะไรปลอม พอเสร็จจากคอนเสิร์ต D2B ปุ๊บมาเลยจ้ะคอนเสิร์ต Grammy RS จริงๆคอนเสิร์ตเนี้ยคือความกังวลฉันก็คือเหมือนเดิมว่าจะร้องได้เหรอคะร้องเพลงคนอื่นด้วยเหรอคะที่ไม่ใช่เพลงตัวเองด้วยเหรอคำถามแรกก็คือถามไปว่าคอนเสิร์ตนี้มีก๊อฟไหมพอเขาบอกว่ามีเราก็เลยบอกว่าโฟได้ร้องกับก๊อฟหรือเปล่าเขาบอกแล้วแต่โฟก็เลยบอกอ่ะงั้นโฟอยากร้องกับก๊อฟถ้าเกิดโฟได้ร้องกับก๊อฟโฟไปค่ะเขาก็เลยบอกโอเคเดี๋ยวพี่ให้ร้องกับก๊อฟก็เลยรู้สึกว่ามีคนที่เราสนิทอยู่แล้วเราก็เลยรู้สึกอุ่นใจแล้วก็สบายใจที่มีก๊อฟอยู่ข้างๆ ตอนแรกนึกว่าร้องแค่แบบ2เพลงอะ get ปะคิดว่าร้องแค่เพลงตัวเองเพลงหนึ่งแล้วก็ร้องเพลงคู่กับเยก๊อฟเพลงหนึ่งฉันก็เลยแบบโอเคไปมาคุยไปคุยมา 4-5 เพลง คือกูจะทำได้หรอ คือประเด็นคือไม่ได้แบบกังวลว่าแบบเยอะเกินไปหรือฉันจะเหนื่อยอะไรนะ ฉันทำได้จริงหรออะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยบอกว่าโฟทุกคนน่ะก็4 5 6เพลงประมาณนี้หมด เราก็เลยบอกพี่หนูไม่ติดเลยนะ หนูไม่น้อยใจด้วย ถ้าเกิดหนูจะได้ร้องน้อยกว่าคนอื่น เขาก็บอกว่าไม่ไม่พี่วางทุกอย่างมันแบบพอดีพอดีกันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายเขาก็เลือกเพลงออกมาได้น่ารักอะทีมงานก็รู้ศักยภาพเราแล้วก็ความกังวลของเรา เขาก็เลือกมาว่า เพลงนี้ร้องกับพี่ไอซ์โอเคไหม เพลงนี้ร้องคนเดียวดีหรือเปล่า เพลงนี้ร้องกับก๊อฟได้ไหม คือเขาวางมาอะไรให้เรารู้สึกว่าเราสามารถเลือกได้ แล้วทำที่เราสบายใจแล้วก็มีความสุข โดยที่ตัวพี่ๆเขาเองก็ happy นะ ไม่ใช่ว่าเขาตามใจเราจนเขารู้สึกว่าแบบอ่ะอินนี่เรื่องเยอะนักนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้น อุ๊ยเพิ่งเห็นหัว เปิงมาก นั่นแหละประมาณนั้น อ่ะจบตรงนั้นปุ๊บ แล้วก็คอนเสิร์ตกามิกาเซ่เลยเนาะ คอนเสิร์ตกามิกาเซ่ก็มีหลายจุดเลยตอนแรกอะไม่ขึ้น ยังไงก็ไม่ขึ้นเด็ดขาด เพราะว่าเยคอนเสิร์ตกามิกาเซ่อะติดต่อมาก่อนคอนเสิร์ต D2B อีกนะ ติดต่อมาก่อนว่าเออโฟจะมีคอนเสิร์ตกามิกาเซ่โฟก็รอติดต่อหมดเลย เขาก็ไปติดต่อเพราะว่ามดไม่มาเออเออโอเคโอเคงั้นโฟก็ไม่ไปเหมือนกันก็เลยโฟมาขึ้นคนเดียวไหมฉันบอกตลก คนเขามาดูแต่เขาไม่ดูโฟมดเขาไม่ได้มาดูฉันคนเดียวตลก ฉันไม่ไปหรอก ฉันก็เลยไม่ไป พอไม่ไปเสร็จปุ๊บเขาก็ตามใจนั่นแหละ แล้วพอมาขึ้นคอนเสิร์ต D2B เสร็จเขาคงเห็นว่าแบบฉันก็น่าจะพอทำได้ แต่ที่ฉันทำได้ตอนคอนเสิร์ต D2B เพราะว่ามีพี่ๆเขาอยู่ get ปะอยู่ข้างๆทั้งสองเพลงที่ร้อง ฉันก็เลยทำได้ ฉันก็เลยคุยกับเขาว่า พี่เรามีโอกาสเลือกเพลงเองไหม เขาก็บอกได้เลย เขาก็บอกว่าเออโฟทำได้แหละ เดี๋ยวตรงไหนไม่สบายใจตรงไหน อะไรยังไงมาคุยกันได้หมด คือจะบอกก่อนนะว่า การทำงานของโฟทุกชิ้นนะ ขึ้นอยู่กับความสบายใจ อันไหนที่ไม่สบายใจ เงินเยอะแค่ไหนก็ไม่อยากทำ ส่วนคอนเสิร์ตกามิกาเซ่บางคนอาจจะคิดว่า โอ้โห คอนเสิร์ตหลายคอนเสิร์ตเขาต้องเอาเงินมาฟาดฟาดฟาดแน่เลยถึงยอมขึ้น ไม่ใช่นะ อย่างกามิกาเซ่เนี่ยโฟบอกเลยอย่าง RS อย่างกามิกาเซ่เนี่ยโฟโตมาจากที่นั่นโฟเรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างมาจากที่นั่น เขาจะให้กี่บาท ก็ตามนั้น ไม่มีการต่อรองขอเพิ่ม หรือจริง ๆ ถ้าเกิดเขาไม่ให้เลย เราก็ได้ แต่เราอาจจะขอแบบเออช่วยเรื่องค่าหน้าค่าผมหน่อยได้ไหมค่าตัวไม่เอาก็ได้ เพราะว่ารู้สึกว่าอันนี้มันคือเป็นการตอบแทนบุญคุณหลาย ๆ อย่างที่เขาทำให้เรามีวันนี้ แล้วก็ไม่ใช่เด็กดี100%อ่ะเราก็ดื้อบางอันด้วยอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น เสร็จคอนเสิร์ตกามิ พอคุยอะไรเรียบร้อย เราก็เลยบอกว่าเราอยากได้น้องๆ ผู้หญิงในค่ายมาร้องเพลงกับเราด้วยได้ไหม เขาก็บอกว่าได้ได้สิ ไม่มีปัญหาเลย แล้วเขาบอกจะเอาใคร เราก็เลยบอกว่าเราเลือกได้เลยเหรอ เขาก็บอกว่าได้นะ เราก็เลยแบบเหมือนเอาน้องคนที่เราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แบบเจนแรกๆเนาะ ก็จะอย่างที่เห็นว่ามีแบบขนมจีน มีเฟย์ฟางแก้ว มีป๊อปปี้ มีหวาย ก็เป็นหลายคนที่เคยร่วมงานกันบ่อยๆอะไรเงี้ย ก็จะได้แบบมาเจอกันอะไรเงี้ย เขาบอกว่าโฟอยากให้มีแบบกับน้องผู้ชายด้วย ฉันก็บอกว่า งั้นฉันขอน้องเติร์ด ฉันก็เลยไปร้องเพลงกับน้องเติร์ดเพลงเด็กมีปัญหาตอนท้ายที่เกิดแบบทุกคนเห็นนะ ก็จะได้ถ่ายกับน้องเติร์ดร้องกับน้องเติร์ดเพราะว่าเป็นคนเลือกน้องเอง พูดจะจบแล้ว การแต่งหน้าดิฉันไม่คืบหน้าเลยนะคะ น่าจะพูดจบก่อนที่จะแต่งหน้าเสร็จ นั่นแหละก็เป็นแบบชีวิตว้ายลืมอีกอย่างหนึ่งดู ไม่ว่าจะพูดคือ การที่ดิฉันเจอหลานครั้งแรก น้องคิน คือตอนแรกตั้งใจว่าจะไปหาที่ออสเตรเลียตอนที่แบบนางคลอดมาได้สักประมาณ 2-3 เดือน ตอนแรกตั้งใจว่าจะบินไปออสเตรเลียเพื่อไปหาหลาน ประเด็นคือดิฉันช่วยคนเลี้ยงอะไม่ได้หรอกนะดิฉันเลี้ยงเด็กไม่เป็น คิดไปคิดมาคิดนึง ไปเลี้ยงนาง นางจะจำฉันได้หรือเปล่านะว่าฉันเป็นอาอี ต้องจำฉันไม่ได้แน่เลย ฉันก็เลยรู้สึกว่าไม่ไปดีกว่า รอให้นางขวบหนึ่งก่อน พอขวบหนึ่งปุ๊บอะแล้วนางกลับมาไทยมาหาที่ไทย แล้วฉันก็รู้สึกว่า เฮ้ย มึง กูตัดสินใจได้ละ ชีวิตนี้กูต้องไม่มีลูก ไม่มีลูกแน่ๆ คือขนาดนางมาอยู่แค่เดือนเดียวที่ไทยอะเราเห็นความปั่นป่วนของแม่นางว่าลูกโดนยุงกัด โอ้ตายแล้วลูกกินข้าวไม่ได้ โอ้ลูกถ่ายไม่ออก โอ้ยลูกเป็นอะไรทำไมขาเป็นแผลไปหาหมอ โอ้ยลูกดิโอ้โหมันคือแบบฉันยังไม่แน่ใจว่าที่ฉันพร้อมที่จะแบบทำอะไรขนาดนั้นหรือยัง ไม่มีดีกว่า ต้องไม่มีละ มันดูแบบไม่ใช่เราเลย เราคิดว่าเราน่าจะทำไม่ได้ นั่นแหละ จบเรื่องเด็กไป ก็ไม่มีอะไรหวือหวาอะไรเท่าไหร่นะ ปีที่ผ่านมา ก็เรียบๆง่ายๆ ถ่าย YouTube เรื่อยเปื่อย แต่ก็จะมีช่วงที่แบบฟิตอะถ้าเกิดเห็นคือลงอาทิตย์ละ2คลิป แต่ว่าช่วงหลังๆอะไม่ฟิตแล้ว มันจะมีช่วงที่ขี้เกียจ ก็จะไม่ค่อยได้ถ่ายเยอะอะไรอย่างเงี้ย ช่วงไหนไม่ขี้เกียจก็จะถ่ายไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย บางทีเราทำอะไรเดิมๆ ซ้ำๆเป็นเวลาหลายๆปีอะมันก็จะมีการเบื่อกันได้บ้าง หรือว่าการแบบโอ๊ยพักก่อน อยากพักสักแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาลุยใหม่ มันก็มีเหมือนกัน ซึ่งเราก็เป็นแบบนั้น ก็ตอนนี้ก็เหมือนเดิมเป็นลงอาทิตย์ละครั้งวันเสาร์ เมื่อก่อนจะลงพุธกับเสาร์ใช่ปะเดือน2เดือนที่ผ่านมารู้สึกเหนื่อยๆขี้เกียจทำอยากเที่ยวอย่างเดียว สุดยอดไหมล่ะ แล้วก็อีกอย่างนึงปีที่ผ่านมาคือ ร้องข้ามกำแพงที่ดิฉันได้ไปออก จะบอกว่าจริงๆร้องข้ามกำแพงติดต่อมาบ่อยมาก และติดต่อมาหลายปีมากปีละหลายรอบมาก ก็เหมือนเดิมคือแบบไม่มั่นใจไม่มั่นใจจนฉันได้ขึ้นคอนเสิร์ตแบบ 2-3 คอนเสิร์ตอะแล้วฉันก็มั่นใจมากขึ้น เราก็เลยไปออกร้องข้ามกำแพง นั่นก็เป็นเหตุผลที่แบบได้ไปออกเลยนะ เพราะว่ามีความมั่นใจมากขึ้นแล้ว ในการร้องคนเดียว ยืนอยู่คนเดียวบนเวทีอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น อุ๊ยแต่งหน้ายังไม่เสร็จเลยอะเอาไงดีอะแต่งแบบดูไปเพลินๆไหมดูดีๆคือกลายเป็นคลิปแต่งหน้าได้เลยไหม หรือว่าไม่ได้ แล้วก็ในคอนเสิร์ตกับมิกาเซ่อะที่ฉันร้องเพลงจบแล้วแบบ คนกรี๊ดให้ฉันเยอะมาก คือฉันพูดตรงๆ ฉันจะร้องไห้ ฉันจะร้องไห้จริงๆเพราะฉันดีใจมากฉันคิดมาตลอดว่าคนที่เป็นแฟนกับมิกาเซ่รักโฟร์มดรักสองคนรักความเป็นดูโอ แล้วก็ไม่คิดว่าแบบการที่ขึ้นคนเดียวจะรอดแต่แบบขอบคุณมากๆเลยใครที่ไปคอนเสิร์ตกับมิกาเซ่นะคะแล้วก็ดูอยู่แล้วก็แบบให้กำลังใจเรากรี๊ดมาดังมากๆคือตอนนั้นอะน้ำตามันซึมแล้วมันก็พูดไม่ออกไม่รู้จะพูดขอบคุณสักกี่ร้อยครั้งหรือว่าจะต้องร้องไห้แต่ไม่อยากร้องไห้กลัวไม่สวยมีอีกหลายเพลงแต่ก็เลยได้แค่แบบ มึงมันดีใจมากๆอ่ะคืออยู่บนนั้นเราไม่มีโอกาสได้พูดอ่ะแต่มันดีใจมากๆแล้วก็แบบขอบคุณมากๆจริงๆที่ support ทั้งตัวโฟเองแล้วก็โฟมด คือไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหนจะเป็นคู่กันหรือเดี่ยวเขาก็ยังรักอยู่ยังชอบอยู่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ดีใจมากๆจริงขอบคุณมากๆแล้วก็มันก็ทำให้มีกำลังใจในการที่จะแบบกล้าไปร้องเพลงคนเดียวหรือกล้าแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณมากๆนะคะ ใกล้เสร็จละใกล้เสร็จละคือฉันอยากให้จบคลิปแบบ หน้าฉันสวยอะเข้าใจไหมเพราะเปิดคลิปมาแม่งทุเรศไงหน้ามันโล้นคืออยากจบคลิปแบบจบแล้วนะคะแล้วคือแบบจบด้วยสวยๆอะแต่ไม่เสร็จเลยอะเอาแบบ ง่ายๆง่ายๆแบบเขอะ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 ไปก่อนนะแบบง่ายๆเข้าใจใช่ไหมก็คือปืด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 ไปเลยอะว้ายลืมอีกอย่างหนึ่งเธอ อยากให้ทุกคนแนะนำว่าเราควรจะถ่ายคลิปหรือทำคลิปอะไรต่อไปดีนะคะในปี 2024 เพราะตอนนี้ในหัวสมองฉันก็กลวงๆมากไม่รู้ว่าจะแบบทำอะไรต่อดี ดัดขนตาเลยดีกว่าเพื่อความปังจะได้จบๆไปเลย เสร็จแล้วได้ไหมว้ายหน้าไม่ต่างจากเดิมหน้าไม่ต่างจากเดิมทำไงดีทำไงให้ต่างทำไงให้ต่างคะเจ้าแม่ทำไงให้ต่างแกล้งทาปากแกล้งทาปากหนึ่ง อยากจบสวยๆอะเนาะ ลืมอีกเรื่องหนึ่งดิฉันไปดูดวงมาค่ะปีใหม่เนาะก็ดูสักนิดนึงว่าแบบปีหน้า 2024 เราชีวิตเราดวงจะเป็นยังไงจะมีแบบเนื้อคู่ไหมอะไรไหมอะไรอย่างงี้คือฉันอะก็คือเหมือนไปดูฉันยังไม่ได้ถามอะไรใช่ป่ะเพราะว่าเขาเห็นอะไรตามดวงก็ให้เขาพูดมาเองเขาก็พูดมาว่าปีหน้าคนเข้ามาไม่ดีนะใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาน่ะว้ายหมายถึงอะไรคะเหมือนอารมณ์ประมาณว่าถ้าเกิดมีคนมาจีบหรือว่ามีคนมาชอบเราในปีหน้าฉันว่าเขาอาจจะหมายถึงว่าไม่ดีสำหรับฉันแต่เขาคงไม่ได้หมายความว่าคนนั้นเป็นคนไม่ดีหรอกนะเดาเอาเขาบอกว่าไม่ดีไม่ดีไม่ต้องไปคุยนะไม่ต้องไปคุยไม่ต้องไปคบคนนั้นไม่ดี มึงหมอดูพูดอย่างเงี้ยไม่ได้แปลว่าอะไรอะคือนี่ก็เลยแบบว่า แค่จะคุยกับเขาถ้าเกิดเขาหล่อก็ไม่ได้เลยหรอคะ ไม่ดีอ่ะคนนี้ไม่ดี จะมีคนดีๆเข้ามาปี68นะ <laughs> มึงกูต้องรออีกเหรอรู้ไหมว่าทุกวันเนี้ยไปทำหน้าเข้าคลินิกเพื่อยื้อหนังหน้าตัวเองให้ยังพอสวยอยู่ ก็คิดว่าแบบปีนี้ก็น่าจะดีเลยอย่างเงี้ยใช่ปะมึงเอาเป็นว่าปีนี้ทั้งปีอ่ะกูก็จะเข้าคลินิกดูแลหน้าตัวเองให้ฉ่ำเลยแล้วพอปี68ถ้าเกิดกูเจอคนนั้นที่หมอดูบอกเขาบอกฉันว่า68 69 70มีเกณฑ์แต่งงาน มีเกณฑ์แต่งงานแปลว่าอะไรจะแต่งก็ได้ไม่แต่งก็ได้ถ้าเกิดอยากแต่งก็แต่งได้เลย3ปีนี้แต่ถ้าเกิดไม่แต่งก็คือ ไม่ได้แต่งนะ มึงแต่ว่าถ้าเกิดเกิน70นะกูก็40กว่ากูก็ไม่ควรจะทำอะไรแล้วป่ะกูควรจะนอนเลี้ยงหลานไปเลยนั่นแหละเรื่องที่จะเมาอุ้ยลืมเกือบลืมเนี่ยปีนี้ใครไม่ดีไม่ต้องเข้ามานะคะใครจะเข้ามาค่อยเข้ามาปี68ถ้าเกิดมั่นๆค่อยเข้ามา68นะคะ ไม่มีอะไรละ แล้วนี่ก็แต่งหน้าเสร็จละ โอเคจะออกไปข้างนอกจบการรีวิวชีวิตตัวเอง 2023 ไม่มีอะไรเลยเที่ยว 95% ทำงาน 5% เท่านั้นแหละจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบาย แล้ว เดี๋ยวคนจะหาว่าแต่งไม่แต่งไม่ต่าง ทำไงดีเก่งๆไหลดังนึกว่ากูจะสอนแต่งหน้า หรือบางทีบอกว่าคุณโฟคะผิดค่ะพี่โฟคะผิดค่ะไม่ได้ทำแบบนี้ไม่ต้องมาบอก ฉันหาดูเอาได้ถ้าเกิดฉันอยากจะทำอะไรฉันหาดูเอาได้หรือถ้าเกิดสมมติ ถ่ายรูปแล้วไม่สวยเลยค่ะ ลบสิใช้แอปลบสิว เดี๋ยวนี้มันมีอะไรต้องเยอะต้องแยะก็ลบไปสิวมันก็ห้ามไม่ได้อะเนาะ ว้ายตายลืมเธอดิฉันไม่ได้มา <laughs> เป็น beauty blogger ดิฉันมา recap ชีวิตของดิฉัน 2023